ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับข้าวต้มมัด Channel ตอนนี้ข้าวต้มไม่ได้อยู่บ้านนะคะทุกคน สาเหตุที่ข้าวต้มไม่ได้อยู่บ้านก็เพราะว่าที่บ้านอะทำการก่อสร้างแล้ว ช่างอะเอาแบบเดินเข้าเดินออกภายในบ้านเพื่อที่จะไปทำการต่อเติมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอาน้องไปไว้ในครัวก็เลยรู้สึกว่าสงสารข้าวต้ม ก็เลยตัดสินใจพาข้าวต้มไปฝากเลี้ยงไว้ที่ที่หนึ่งนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าบ้านเป็นแบบนี้ นี่ทุกคนคือมันแบบ มันเลอะเทอะสกปรกแล้วช่างก็ต้องเดินเข้าออกเข้าออกในบ้านเพื่อที่จะไปต่อเติมห้องข้างใน แล้วข้าวต้มก็ต้องไปอยู่ในห้องครัวซึ่งมันก็ไม่ได้กว้างอะไรก็เลย ตัดสินใจพาข้าวต้มไปฝากเลี้ยงไว้ก่อนจนกว่าที่นี่จะ เสร็จ นะคะทุกคนก็จะรับน้องกลับมาอยู่ด้วย โอเคฮะโอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมข้าวต้มกันไปเลย ข้าวต้มอยู่ไหนคะ เมื่อคืนนี้นอนไหนคะข้าวต้ม เมื่อคืนข้าวต้มนอนห้องไหนคะ ข้าวต้ม ข้าวต้มคิดถึงป๊าป๊าไหม คิดถึงป๊าป๊าไหมลูกเอ้ย เอามานี่มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยว บ้าไม่คิดจะกลับบ้านเลยเหรอมานี่ก่อน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวค่อยกลับลูกเดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวค่อยกลับนะเดี๋ยวค่อยกลับนะ เป็นยังไงอยู่นี่น่ะ มีเพื่อนเยอะไหมอยู่นี่น่ะ ดมหาอะไรลูก
เดี๋ยวเอาเชือกออกให้ โอ้มานี่ก่อนนะ
เป็นยังไงบ้างคะอยู่นี่เขานอนหลับไหมเมื่อคืน
อยู่ได้ค่ะแต่เมื่อวานไม่ค่อยกินข้าวแต่วันนี้กินหมดเลยค่ะ
อยู่ได้อยู่ใช่ไหม แสดงว่าเมื่อวานนี้ก็ยังจะงงๆว่าไม่ใช่บ้านตัวเอง
ใช่ค่ะแปลกๆแล้วก็อาจจะไม่ชินแต่ว่าวันนี้ก็พออยู่ได้ค่ะแม่ไม่เยอะ
ข้าวต้มอยู่นี่ก่อนนะลูกนะ เนาะบ้านมันรก ดมหาใครฮะ เอาต้มมาดูนี่มาดูนี่ ต้มป้าซื้อขนมมาฝากด้วย นี่ของโปรดหนูชอบไหม ชอบเดี๋ยว เออ เอาไหมเนี่ยของโปรดใคร
แม่แกะเปลือกเอ้ยแกะถุงนะลูกจะกินทั้งนั้นเลยเหรอ
ของโปรดเขา
อ๋อ
ชอบอันนี้มากขนมอะไรก็ไม่กินจะกินอันนี้อย่างเดียว
แกะไหม
ดีใจหนูนะ
แกะไหม
ดีใจ ดีใจดีใจดีใจ คิดถึงป๊าป๊าไหมลูกหนูคิดถึงป๊าป๊า อ่ะ อ่ะ โอ้ยเสื้อเปื้อนหมดแล้ว กินใครกินใคร เอาไหมเนี่ย ก็ ไปแล้วเหรอ มาเด็กขนมเราบ่สนใจของมันเนาะ
แกะไหมนี่เดี๋ยวแกะให้ไหม
อันนี้ฝากให้เขาพรุ่งนี้เช้าก็ได้
ได้ค่ะ
อุ้ย
เอา
เบาๆต้ม
อันนู้น อันนี้ตอนเช้า ตอนเช้า
ตอนนี้ละตอนนี้ละตอนนี้ละ ตอนนี้ละตอนนี้ละตอนนี้ละ
ขอก่อนขอดีๆก่อนขอดีๆก่อน
นั่งลง
ขอก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลง
นั่งลงก่อนไม่งั้นไม่ให้
ต้มนั่งลง ข้าวต้มนั่งลงไม่เอาอย่าเกเรนั่งลงค่ะนั่งลงลูกเร็ว
ของใครเนาะแกะตรงไหน
ของอีลาจ้าของอีลา
จะกินอยู่เหรอฮะ เด็กดีก่อนนั่งก่อน โอเค
อันนะ
ขอมือได้ปะ
อันนะ
ขออีกข้างนึงขออีกข้างนึงก่อนขออีกข้างนึงก่อน
เอาไว้แล้วเอาไว้แล้วเอาไว้แล้ว
เฮ้ยขอก่อน ขอก่อน
เอาไว้แล้วเอาไว้แล้ว
โอ้ยเพิ่งกินข้าวไป ใจเย็นๆใช่เปล่าใช่เปล่า ได้ อันนี้อะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
ของโปรดนางเลยให้วันหนึ่ง3 อันก็ไม่พอ
อ่ะไปไปไป
กินแล้วไม่ทำอะไรนอนแทะ
ไปไปไป
ทั้งวัน
อุ้ย จะเอาด้วยเหรอ
จะเอาอีก
สรุปว่าหนูจะเอาเปลือกหนูไม่ได้จะเอาขนม
อยู่นี่ก่อนนะลูก อยู่นี่ก่อนนะคะอยู่นี่ก่อนนะลูกเนาะอยู่นี่ก่อนนะ อยู่นี่นะลูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเดียวพอ อันเดียวพออันนี้พรุ่งนี้ค่อยกิน
เดี๋ยวเอามาไว้หมดเลยดีกว่าซื้อมา4 อัน
โอ้ อันนู้น <laughs> อันนู้นลูก
จะเอาอีก
ไม่ได้อันนี้พรุ่งนี้เช้าถ้าให้กินตอนนี้พรุ่งนี้เช้าจะไม่ได้กิน
เอามาเลย เอามาเลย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  แล้วอาบ้ากลับอันนะ
สนใจป้าหนูหน่อย
ไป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 ไม่สนใจกันเลย
สนใจป้าหนูหน่อย
ลืมแล้ว อันนี้ขนอะไรเนี่ย
มันจะเป็นใช่ค่ะ
สังกะตังเหรอ ข้าวต้มขนแบบขนในสำลีเยอะมันเลยพันกันง่าย
เออค่ะ หวีก็ไม่ค่อยอยากให้หวีเท่าไหร่
ไปแล้วนะ สั่งเด้บ่สนใจเลย
นู่นแกะอยู่นู่น
ไม่จากหรอก ไปก่อนเด้อ ดูทำเสื้อเปื้อน
เขาไปแล้วนะ หนูสนใจป้าหนูหน่อยลูก
ไปแล้วเด้อ อ๋อแกะอันไหนละนี่ตบ ฟาดว่าเป็นก่อนลงสีเนาะ
ตรงไหน
ไปกันเด้อไปกันเด้อ ไปกันเด้อ เดี๋ยวเอาขนมมาให้อีกเด้อ ไปแล้วนะ
ลำลา
ไปกันเด้อ
อ่ะ
ไปกันเด้อไปกันเด้อไม่สนใจ เออ
อันนี้นี่นี่
ไปกันเด้อ
จูน
ไปแล้ว
จูนเธอสนใจป้าเธอหน่อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปอย่างนี้ไปกันนี่ไปละไปละ ไปขอโทษ
โอ๊ย
หืม เอาขนมมาให้เดี๋ยวขนมมาให้
จะเอาอย่างนี้เลยเหรอ จะปีนเลยเหรอลูก
บ๊ายบาย